สวัสดีครับ สวัสดีมนุษย์โลกทุกท่านฮะนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับจะมาทำตามคำขอนะครับ เพราะว่ามีคำขอนี้ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่มีเวลามาทำนะครับ คำขอนี้นะครับก็คือมาทำเครื่องเสียงอ่าเครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับมาเล่นแบบอ่าฟังเพลงแบบชิลๆกันเนาะนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในส่วนของกล่องนะครับ กล่องลำโพงตู้ลำโพงเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไม้นะเพราะว่าผมไม่มีของนะครับ ก็คือไม้อัดตอนนี้หมดนะครับ ยังไม่ได้ไปหามาเนาะ และตอนนี้นะครับก็ไปไหนมาไหนมันก็ค่อนข้างยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมในงานค่อนข้างเยอะนะครับ เออผมก็เลยจะใช้เป็นพวกกล่องพัสดุแทนนะครับ กล่องพัสดุที่ผมแบบ อ่าสั่งคงสั่งของมานี่แหละนะครับ ก็จะมาใช้เนาะ ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นส่วนมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาไล่ดูเลยดีกว่าเนาะนะครับ หลักๆก็คือดอกลำโพงครับผม ตัวนี้เป็นดอกเอ่อลำโพง ผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมาจากพวกลำโพงเก่าๆที่มันพังนะครับ ก็เก็บมานะครับ อันนึงก็สนิมพอสมควรนะครับ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างจะใหม่นะ ก็ เออ ก็เพิ่งแกะออกมาจากลำโพงตัวใหม่แหละ มันพังนะครับ ลำโพงตัวนี้มันพังที่ผมแกะออกมาตัวนั้นมันพังบอร์ดพังนะครับ อ่ะ ก็ใช้สองดอกนะครับ อ่า แล้วก็จะมีนะครับผมหูฟังนะครับ หูฟังที่พังแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันพังแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม คือมันแตกนะครับ มันเหลือข้างเดียว อันนี้คือมันไม่ได้หลุดนะ มันแตกไปเลยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ก็ได้มานะครับ ก็ อ่ะสองอย่างแล้วนะครับ อันที่สามนะครับ จะเป็นตัวนี้ อ่าอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมกรีดมาให้ดู ปึ๊บ เนาะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นบอร์ดนะครับผม PAM แปดสี่ศูนย์สาม นะครับ ถูกหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ จำไม่ได้เหมือนกัน น่าใช่แหละ ใช่แหละนะครับ นี่นะครับ PAM แปดสี่ศูนย์สาม นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบ volume นะครับ สามารถปรับเอ่อความดังเบาของเสียงได้นะครับ อ่า นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพวก สายฟงสายไฟนะครับผม เศษสายนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้จะได้ใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แค่นี้นะ ไอพอร์ต micro ยู เอส บี นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นเลเซอร์นะครับ มันอยู่ในถุงด้วยกันเฉยๆนะครับ หรือไม่ก็ผมว่าเป็นสาย ยู เอส บี ดีกว่านะครับ นี่ เป็นสาย ยู เอส บี ที่มันแบบเป็นสายชาร์จนะครับ หลักๆจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีหลอด แอล อี ดี เพิ่มมานิดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามชมต่อแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำการ อ่า วาง โครงสร้างก่อนว่าจะทำยังไง เนี่ย โอ้ยบลูมันพังเห็นไหมเนี่ย มาร์กได้แล้วนะครับ ผมก็ทำการตัดนะครับผมตามตัวนี้นะครับ แต่ว่าการตัดนะครับเราต้องทำให้มันเล็กกว่าตัวนี้นะครับ ผมสักนิดหน่อยนะครับ ก็คือเว้นไว้สักประมาณ ห้า มิลถึง เจ็ด มิลโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวก็เจาะเลยเนาะ ก็หลังจากที่ทำการตัดตัวกล่องเสร็จนะครับผมนี่นะครับก็จะได้สองรูนี้เนาะนะครับ ก็ทำการนะผมเอาปืนกาวนะผมมายิงนะครับผมเพื่อทำการติดตัวลำโพงเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูอีกสักประมาณสองรูนะครับ ก็คือรูฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วกันเรียกไงดีอ่ะสองตรงนี้แล้วกันครับสองจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะทำการใส่หลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ ผมจะเอา แอล อี ดี ออกมาสองหลอดนะครับ อ่ะจะใช้สองหลอดนี้นะครับ ผมในการทำงานเนาะนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ เอา แอล อี ดี นะครับผมใส่เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเจาะก่อนแหละเนาะ ก็เอา แอล อี ดี นะครับผมใส่เข้าไปในรูได้เลยเนาะ ปึ๊บนะครับอ่ะอีกอันนึง ก็ ปึ๊บถามว่าตรงนี้จะใส่ไปทำไมผมต้องการที่จะเวลามันมีเสียงเข้ามานะครับผมหลอด แอล อี ดี มันจะกระพริบตามเสียงนะครับสองหลอดนี้จะกระพริบตามเสียงนะ อ่านะครับเจ๋งเลยนะครับบอกเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ แอล อี ดี นะครับผมทั้งสองตัวนะครับ ให้ทำการ เอาต่อเข้ากับดอกลำโพงนะครับอ่ะเอาขานี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอาขาข้างยาวสุดนะครับ อ่าของ แอล อี ดี เนาะต่อเข้ากับเอ่อดอกลำโพงนะครับผมมันจะมีขั้วดอกลำโพงอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็บัดกรีเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ก่อนบัดกรีนะครับอ่ะ ผมแนะนำ ยิงปืนกาวก่อนดีกว่า หลังจากที่บัดกรีนะครับผมอย่างละข้างไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ หา R หรือว่าตัวต้านทานมานะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ก็เอาออกมาสองตัวนะครับ ปึ๊บอ๋อ จากนั้นนะครับผมตัวแรกนะผมให้เอาไปบัดกรีกับขาเอ่อ ไดโอดนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวบัดกรีเลยนะแล้วก็ไปบัดกรีกับฝั่งนี้ครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ บัดกรีเลยเนาะ แล้วก็บัตรจีนะผมดอกลำโพงออกมาเลยนะครับผมทั้งสองข้างแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ โดยทำการแยกสายนะครับผมจะออกมาสี่เส้นนะครับ ก็จะมีสายออกมาทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้นะครับ ก็คือชุดของดอกที่หนึ่งแล้วก็ดอกที่สองนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมขอจัดกล่องก่อนดีกว่านะครับ ก็มีลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนะผมวงจรขยายเสียงนะครับ มาใส่ไว้ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้เป็นวอลลุ่มนะครับ แล้วก็มีพวกสายไฟออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะทำตรงนี้เราต้องต่อวงจรก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาต่อวงจรเลยเนาะ ตัวนี้นะครับผมปลั๊ก ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับผมห้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวเอาสอดเข้ารูนะครับที่เจาะไว้ตรงนี้เลยเนาะ ปึ๊บ อ่ะนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีเข้าไปตรงบอร์ดนะครับ ตรงไฟเลี้ยงนะครับ หลังจากที่ทำการบัดกรีนะผมสายไฟเลี้ยงนะผมห้าโวลต์เข้าไปตรงพอร์ต power แล้วนะครับ ก็ต่อไปให้ทำการเอาสายนะผมสายลำโพงนะครับลำโพงพวกนี้เนาะ นะครับ ก็ให้เอามาต่อกับตรงเอ่อพอร์ต power ไม่ใช่ power ดีครับผมฝั่ง อาร์ แอล นะครับ ตรง ฝั่งทางนี้เนาะนี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัดกรีเลยเนาะนะครับ อ่ะครับผมตอนนี้ก็ทำการบัดกรีนะผมตัวดอกลำโพงนะครับอ่ะชุดสายหนึ่งนะครับก็ต่อกับชุดหนึ่งสายสองก็ต่อกับชุดสองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่ะนะครับจะเป็นพอร์ตฝั่ง R และฝั่ง L นะครับฝั่ง R ก็เป็นดอกลำโพงตัวหนึ่งนะครับฝั่ง L ก็ดอกลำโพงตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็น power นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าทำไงต่อนะครับ ในตรงนี้นะครับผมผมจะใช้เอ่อตัวหูฟังเก่าๆนะครับ ที่ ไม่ได้ใช้แล้วเนาะมันพังแล้วนะครับ ไม่ได้เรียกว่าไม่ใช้เออมันก็ไม่ใช้แหละก็มันพังแล้วนะครับ <laughs> นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ ผมจะทำการถอดตัวพอร์ตตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นตัวเอ่อไมโครโฟนหรือว่าอะไรยังไงเนาะก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้หลังจากที่ถอดมานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินดูสายนะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อสายสีเขียวนะครับ มันจะแยกกันเลยนะครับ เออกล้องมันโฟกัสไหม อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ สายสีเขียวของตัวนี้นะครับ ของสายลำโพงนะครับ ของหูฟังนะครับ มันจะแยกออกไปอย่างมีสองเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ต่อจากสายข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสายสีเหลืองนะครับผมมันจะต่อเข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นสายสีเหลืองคือสายตรงกลางนะครับ ที่เราต้องดูคือตรงแค่ตรงนี้นะครับอ่ะผมก็จะเอาสายสีเหลืองนะครับ ต่อเข้าตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะต่อสายสีเหลืองผมจะต่อสายสีเขียวก่อนนะครับ สายสีเขียวสายแรกนะครับ ต่อตรง L นะครับ สายที่สองต่อตรง R นะครับ สายสีเหลืองต่อตรงเอ่อตรงตรงกลางนะครับ ตรงกาวนะครับ เดี๋ยวต่อเลยเนาะ
You stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I
ก็ตัดสายตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ อันนี้ผมลองไปแปะดูก่อนนะ ก็เป็นสายตัวเอ่อที่เป็นหูฟังนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องจัดตัดสุดก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสายมันดูดเอานะครับ นี่ ก็ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บ ส่วนอื่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงกับตัวไฟเลี้ยงคงไม่ยากนะครับ ส่วนเสียงนะครับ หลายคนจะเจอปัญหา เวลาทำไปปุ๊บเสียงข้างนึงมันไม่ค่อยออกนะครับ มันจะเป็นแบบทู่ๆนะครับ ส่วนอีกข้างนึงก็ชัดอะไรอย่างนี้ ปัญหานี้จะหายไปนะครับ ถ้าคุณใช้หูฟังเก่านะครับ <laughs> เพราะว่าการทำในตัวนี้มันจะมีการต่อข้อมสายอีกนิดหน่อยนะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหานะครับ หลายคนเกิดปัญหาคืออุ้ยเสียงข้างนึงมันไม่ดังอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบทู่ๆอะไรเงี้ย เสียงไม่ออกอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่ายังมีดนตรีอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำ part หน้านะครับ ก็คือทำให้มันดูดี ยอมรับนะครับว่าตอนนี้งานเยอะมากนะครับ ผมไม่ไหวจริงๆนะครับ งานเยอะจริงๆเนาะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า
Hands, my feet, and look me in my eyes. Just like
จากนั้นนะครับ พวกสายเนี่ยก็พยายามเอากด เอากาวยิงอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายดิ คือป้องกันนะครับ ป้องกันสายหลุดนะครับ ก็เอากาวอัดเข้าไปเลย ก็ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ แค่ให้มันอยู่ไม่ให้มันเคลื่อนนะ พยายามอย่าให้มันเคลื่อน อ่า
You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me.
อ่ะ ตอนนี้กาวก็เริ่มจะแข็งตัวนี้หน่อยแล้วนะครับ ถ้ารอผมคิดว่ามันน่าจะนานไปนะครับ <laughs> มันมีงานอยู่เนาะ ต้องไปทำงานอื่นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวยิงเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ตัวกล่องผมก็จะเอาเข้ามาแบบนี้ ตัวนี้ก็ เหมือนกัน เออเหมือนจะล้นไหม อ่ะเข้ามาข้างในนิดนึงก็ได้ ปึ๊บ เอาใส่เข้าไปแบบนี้ อ่า นี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสายออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วอลลุ่มนะครับ นี่ อ่า หมุนสำหรับปรับเสียงนั่นเองเนาะนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ เอาเข้าได้ไหม อ่ะนะครับ ในที่สุดนะครับ มันก็เสร็จสักทีเนาะ <laughs> อ่ะนี่นะครับ ลักษณะภายนอกก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะมีวอลลุ่มนะครับ ปรับเสียงได้นะครับ เปิดปิดแล้วก็ปรับเสียงนะครับ ตัวนี้ดอกลำโพงสองดอกนะครับ อ่ะ ส่วนการติดลำโพงเนี่ย ผมเจอปัญหาทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ผมไปลองเปิดเล่นๆนิดนึงแล้วแหละนะครับ เจอก็คือนะครับ ตอนที่ติดกาวสังเกตว่าผมจะติดกาวนะครับ ทำให้ตัวเอ่อดอกลำโพงเนี่ย คือมันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้อะที่มันเป็นลูกยางครับผมเป็นลูกยางเป็นผ้านะผมที่มันมีการสั่นสะเทือนเนี่ยที่ทำหน้าที่ให้สั่นสะเทือนของเสียงเนี่ย ผมนะครับดันเอาปืนกาวเนี่ยไปยิงแล้วมันไปโดนนะครับ มันก็เลยทำให้แบบเนี่ยมันไม่ค่อยแบบ นะครับผมมันไม่ค่อยเด้งนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดเสียงเนี่ยไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่เสียงมันจะแห้งๆนะครับ มันจะออกเป็นเสียงแหลมนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตอนติดก็ <laughs> ระวังกันด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงอ่าตรง แอล อี ดี เนี่ยนะครับ เจอปัญหาก็คือ มันไม่ค่อยกระพริบนะครับ ถามว่าทำไมคือโวลต์มันสูงนะครับ เพราะว่าผมใส่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ปัญหาคือมันจะสว่างแบบต่อเนื่อง มันจะไม่ค่อยดับนะครับ มีดับไม่มีนะ แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ใช้สักประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ก็คือ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน โอห์มนะครับ หรือเอาดีๆก็ไป หนึ่งพัน เลยก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ตัวนี้ครับ ผมเก็บมาไว้อย่างดี เตรียมไว้อย่างดีนะ แต่ลืมนะผมลืมใส่เข้าไปด้วย <laughs> ตัวนี้ก็คือไดโอดนะครับ ไดโอดเหมือนกันนะ เออ ไดโอดตัวนี้จะมีหน้าที่แค่กรองไฟนะครับผมกรองให้ไฟไหลไปแค่ฝั่งเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ควรจะใส่ให้ไปด้วย แต่ผมดันลืมนะครับเนี่ยแกะมาไว้อย่างดีนะครับ ก็คือแบบกะจะมาใส่ด้วย แต่ดันลืมนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ body เนี่ยผมแนะนำทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ อันนี้คืองานด่วนเนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่านะครับ ผมจะใช้แล็ปท็อปนะผมในการเปิดเสียงนะครับ เอ้ย ยกมานิดนึงเนาะ นี่นะครับ ก็เพลงตัวนี้ผมก็เตรียมไว้บนหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ไม่ใช่เดสก์ท็อปเออเปิดไว้แล้วแหละนะครับ อ่ะลำโพงก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไม่ทับ ปุ่มเป็นยุบใช่ไหมอ่าโอเคได้นะครับ สายนะครับผมก็จะเสียบกับพอร์ตเอ่อ ยู เอส บี ที่อยู่บนแล็ปท็อปนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ หรือถ้าใช้กับโทรศัพท์ก็เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จแบตที่เป็นหัว ยู เอส บี ได้นะครับ ก็เสียบไปเลยเนาะ ปึ๊บ อ่ะนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งสายหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายสำหรับเสียงนะครับ ผมก็จะเอาเสียบนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่องเอ่อหูฟังนะครับ ผมก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ที่หน้าจอมันก็เด้งบอกว่า เออมีหูฟังเข้ามาเนาะนะครับ อ่ะ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ตัวลำโพงนะครับ เราก็เปิดนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เปิดไปสักนิดนึงก็ได้ อย่าไปเปิดสุดนะครับ เปิดไปสักนิดนึงก่อนนะ เพราะว่าเสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะ แล้วก็ดอกลำโพงนะครับ อาจจะเกริ่นไว้ก่อน ดอกลำโพงเนี้ยมันแค่ดอกแค่ไม่กี่วัตต์นะครับ คือแบบมัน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 น้อยกว่าตัวแอมที่มันส่งมาได้นะครับนะครับ เปิดเลยเนาะ อ่ะนะครับ อันนี้คือเปิดในเสียงระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองปรับขึ้นไป อ่ะ เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่ามันมีอาการเสียงตัด เพราะว่าเอ่อดอกลำโพงเนี่ย คือหนึ่งคือผมทำมันติดอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบค่าโอห์มเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่โอห์มเพิ่มขึ้น คือโอห์มมันไม่ต่อเนื่องตามกระแสที่มันไหลมานะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะผมดอกนะผมดอกลำโพงนะผมวัตต์มันน้อยกว่าแอมที่ให้มานะครับ ตามความเป็นจริงเนี่ยดอกลำโพงควรจะเยอะกว่าแอมที่ปล่อยมานะครับ ดังนั้นตัวนี้อาจจะมีอาการกระตุกนะ อ่ะ ส่วน แอล อี ดี นะครับ มันก็เปลี่ยนอยู่แหละ เดี๋ยวอุ้ยเพลงจบแล้ว <laughs> ผมเปิดทดสอบเปิดก่อนหน้านี้เนาะ อ่ะ จะเห็นว่ามันจะมีอาการแบบเสียงล้นนะครับ ส่วน แอล อี ดี นะครับกระพริบไหมกระพริบนะ อ่ะดูต้องดูมุมนี้ เพราะกล้องมันมันไม่ยอมโฟกัสเท่าไหร่ ดูมือผมดีกว่า นะครับ มันจะกระพริบตามกำลังเสียงนะครับ เวลาไหนที่เบสสูงนะครับ เสียงจะมาเนาะ ก็เดี๋ยว ไปดู Search Preview ดีกว่านะครับ Insert Insert นะ